างถูกบ้างอะไร แรกๆก็ไม่ค่อยกลัวเพราะว่าถ้าช่องมันหายก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ายังไม่มีคนติดตามบ้างอะไรบ้าง อันนี้ไอ้ความจำที่ไม่ค่อยดีอ่ะลองทำบ่อยๆนะมีปัญหาบ่อยๆมันก็เท่ากับ มันก็ทำได้เนาะแต่ทีนี้ไม่ได้ถ้าลึกๆแล้วมันต้องเป็นคนรู้นะ คนรู้อ่ะคนเด็กๆอ่ะมันจะไวป่าเนาะแล้วอย่างแก่แล้วเนี่ยโอ้โหถ้ามือถือมีปัญหาอะไรเนี่ยลำบากมากเลยอ่ะ แล้วอย่างน้องสาวเรานี่เขาคนทำเป็นเนาะเออเนี่ยเขายังดีเขายังสามารถดูดเอาอันเนี้ยข้อมูลจากอันเนี้ยที่มันรวนๆเด้งๆเนี่ยนะ อันนี้ว่าเราพยายามจะดูคลิปแล้วก็ทำเองบางทีจดโอ้ยดูเป็นสิบรอบพอจดไม่เสร็จสักทีบอกมัน <laughs> ทำไมเขาพูดเร็วเขาอะไรนี่เนาะ แล้วทีนี้เออจะลองทำก็ทำไม่ได้สงสัยต้องลองไปให้น้องสาวทำแล้วน้องสาวเขาเป็นไอ้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเนอะบางทีเขาก็เครียดนะให้เขาทำเขาก็โมโหเขาก็อะไรมั่งแล้วมือถือมันก็น่าโมโหไง เออใครจะอดทนเรานึกเลยว่าถ้าไปจ้างคนอื่นทำก็น่าจะแพงอะเนาะถ้าเราเสียดายข้อมูลรูปถ่ายอันนี้นะเพราะบางทีไม่มีแล้วเราถ่ายไม่ได้อีกแล้วไงใช่ไหมมันเป็น เหตุการณ์ที่เราถ่ายไม่ได้อีกแล้ว เราก็เสียดายนะ อืมแต่ก็หายไปแล้วเนี่ยไอ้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 เครื่องเนี้ยหมดหายไปหมด ข้อมูลข้อมูลอันนี้หน้าบ้าน ก็ แต่อันนี้ไม่เห็นแล้วไม่รู้ยังถ่ายอยู่เปล่านะเนี่ยแต่มีมีไอ้ตัวหนังสืออะไรเริ่มโพล เริ่มช่วงถามและตอบอะไรเขาก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวลองกดดูนะ เดี๋ยวลองกดดู เดี๋ยวลองกดดูว่าหน้าจอเนี่ย เนี่ยมันจะกดได้เปล่าบางทีกดไม่ได้ไง เนี่ยกดไม่ได้อ่ะมันจะค้าง แบบกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยมันจะค้างมันจะค้างเนี่ย เนี่ยมันจะค้างเห็นไหมคะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อ่ะมันค้างมันกดอะไรไม่ได้เลย นอกจากเหมือนว่าเขาจะกำหนดมาเนาะ แต่เรื่องสำคัญนี่ดันเด้งไปขอความช่วยเหลือเขาเวลาใกล้เที่ยงคืนแล้วด้วยสิ พาให้เขาต้องโทรไปหาตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาดูเรานึกว่าเราตุยไปแล้วอีกเหมือนเลยนะเออเหมือนเคาะรหัสเคาะรหัสขอความช่วยเหลือด้วยห่างยาวๆเดี๋ยววันหลังถ้า <coughs> มือถือดีๆจะทำเป็นเรื่องเล่านะคะ เดี๋ยวเอาใหม่เนี่ยไปกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยแต่ไม่รู้จะถ่ายอยู่เปล่านะเดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ เอาใหม่นะ เอาใหม่ เอาใหม่ว่ายัง stream ต่อหรือหมุนติ้วแล้วหมุนติ้วแล้วเออกลับมาต่อได้ กลับมาต่อได้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวพอลง stream ก็จะรู้นะ อ่า อ่านี่มาได้แล้วเนี่ยเห็นรั้วเห็นรั้วนี่นะ นี่เห็นรั้วแล้วเห็นรั้วนี่นะอ่าเดี๋ยวดูทำอย่างนั้นบอกลาเลยดีกว่าเดี๋ยวดูที่จะมีคนเข้ามาดูไหม อ่า ดูที่คนเข้ามาดูไหม นี่ เดี๋ยวดูดิต่อใหม่นะแต่มีคนกดไลค์สองนะแต่ช่องนี้มีคนกดไลค์หนึ่งเอง แต่มีคนดูสองอันนี้ อันนี้ อันนี้โอ้โหหายไปนานนะน่าจะเป็นสิบนาทีเห็นไหมคะกว่าจะปั๊มหัวใจกู้คืนมาได้เนาะ เดี๋ยวดูที่มีคนเข้ามาดูไหม เพราะมันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นหรอก อ่า มีคนเข้ามาดูค่ะ เนี่ยมีคนเข้ามาดูนะ อ่า นี่มันเด้งไปอย่างนี้แกเนี่ย เนี่ยนี่มีคนเข้ามาดู <laughs> มีคนเข้ามาดู เนี่ยมันชอบเด้งไปอย่างนี้ ถ้าไม่งั้นบอกลาเอ้ยนี่เข้ามาดูสามแล้วโอ้โหขอบคุณนะคะ มือถือดับไปหลายหนนะคะ ที่มา นี่เริ่มมาติดตามให้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะทำบุญเสร็จแล้วก็อธิษฐานเผื่อทุกท่านเลยนะคะ ขอให้เอ่อ คิดอะไรสมความปรารถนา ขอให้เอ่อชีวิตราบรื่นนะคะ อย่าได้มีอุปสรรคติดขัดใด ๆ เลย ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นขอบอกลาเลยนะเพราะหลายหนแล้วค่ะ ฝืนปั๊มหัวใจเขาขึ้นมาหลายหนก็เอ่อขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าเกิดกรุณาก็เอ่อ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้รับรู้อะไรต่ออะไร เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกลานี้เลยนะ เพราะว่าเบื่อปั๊มหัวใจเขาแล้วค่ะ <laughs> ถ้ายังไงก็มาดูช่องนี้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าช่องใหม่เนี่ยตามไปดูช่องเก่าได้ค่ะ แต่ช่องเก่าไม่สามารถตามไปดูช่องใหม่ได้ เพราะว่า ไม่ได้ตัดอะไรจากแล้วนะไม่ได้บอกด้วย เพราะว่าจะเอานี่มาอีกแล้วเนี่ยแน่ใจไหมว่าต้องการหยุดการ stream เอาเลยดีกว่าเนาะ หรือว่ายังอ่ะ เอายัง bye bye แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปดูช่องช่องเก่านะคะ อ่า เนี่ยแน่ใจไหมว่าต้องการหยุดการ stream